เพื่อนมาดูกันบรรยากาศสิบ เป๋าตัง เดี๋ยวมาดูประวัติให้เป็น สวัสดีท่านผู้ชม chaiวิน channel ตอนนี้เราอยู่ รถไฟฟ้าภาษีเจริญนะเพื่อน อยู่ตรงชั้นสองนะเพื่อนวันนี้จะพาเพื่อนๆมาให้ดูหลวงพระบางก็คือยกยกประเทศลาวมาเลยเพื่อนมาเพื่อนๆมาดู เรามาให้ดูบรรยากาศ หลวงพระบางประเทศลาวเพื่อน ยกมาอยู่ที่เซ็นทรัล บางแค ตอนนี้เราอยู่มุมสูงนะเพื่อนให้ดูบรรยากาศด้านบน ก็คือ ยกประเทศลาวมาอยู่นี่เลยเพื่อน วันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆ ก็จะมีบูธต่างๆ ขายของอ่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาดูกันบรรยากาศ ตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศ เรามาถึง ชั้นหนึ่งแล้วเพื่อนๆมามาดูกันเพื่อนๆ ใจบางโอ้ยอ่านไม่ออกอ่ะเพื่อนที่หลวงพระบาง สิบเก้าถึงยี่สิบแปด มียังมีเวลาอีกนะเพื่อนๆ สแกน ไทยชนะ ดูที่ล้างมือเพื่อนเขียนเป็นภาษาลาวด้วยนะเพื่อนใส่กระติบอะ เลยมาอีกฝั่งประตูก็ จะเขียนเหมือนกันนะเพื่อนใจบาง...ที่หลวงพระบาง ก็คือยกหลวงพระบางมาไว้ที่นี่เลยเพื่อน เดี๋ยวมาดูประวัติให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆหลวงพระบางหลวงพระบาง เป็นเมืองเอกของแขวงหลวงพระบาง ประเทศลาวอยู่ทางภาคเหนือของประเทศ ตัวเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงและแม่น้ำคาน เอาพอสังเขปนะเพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจประวัติก็มาดูกันได้ จุดถ่ายรูปเพื่อนๆ ใส่บาตรข้าวเหนียวนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดู มีประวัติด้วยนะเพื่อนๆใส่บาตรข้าวเหนียว ใส่บาตรข้าวเหนียวประเพณีท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวหลวงพระบาง พอสังเกตนะเพื่อนๆมีประวัติพร้อมเลยล่ะ ที่จะเข้าไปขอพรด้านในนะเพื่อนๆมาเพื่อนๆเข้ามาดูด้านในดีกว่า ไม่ต้องถอดรองเท้านะเพื่อนๆเข้ามาได้เลย ก็คือเข้ามาขอพรนั่นแหละเพื่อนๆ บรรยากาศด้านในนั้นเพื่อนก็มี ผนังก็จะเป็นสีแดง มีหน้าต่างสองฝั่งแล้วก็มีประตู ไปเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่าเพื่อนๆ เดินมาก็มาเจอ ร้านเผอลาว เป็นชื่อดังของหลวงพระบางก็มีประวัติบอกนะเพื่อน วัดเชียงทองก็มีประวัติบอกนะเพื่อนๆ เป็นวัดหลวงประจำราชวงศ์ล้านช้าง ก็จะมีประวัติบอกหมดเลยนะเพื่อนๆ มาดูร้านนี้หน่อยเพื่อนๆ ขนมปังไส้ครีมนมสด ลิสตันซีด้านบนเก๋ไก๋มากเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากรู้ประวัติก็มาดูกันได้นะเพื่อนๆ บอกประวัติพร้อมเลย มาเจอพิซซ่าเพื่อนๆ เจอร้านขนมครกเพื่อนๆ มาเจอบ้านแจ็ค เป็นสไตล์ยุโรป เป็นตึกเก่าแก่ของเมืองหลวงพระบาง เลียนแบบเพื่อนๆ ด้านบนก็คล้ายๆที่พักนะเพื่อน แล้วด้านล่างก็ขายของ สงสัย เรามีดนตรีในหัวใจเพื่อนๆ ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลย สงสัยจะติดมาจากประเทศลาวอ่ะเพื่อนๆมาดูฝั่งของกินกันบ้างเพื่อนๆ มะม่วงสดๆเลยนะเพื่อน มันจะมีเป็นภาษาลาวเลยนะเพื่อน ปลาส้มไร้ก้างแต่ภาษาอ่านไม่ออกหรอกเพื่อน โอ้โห น่ากินมากเลยนะเพื่อน ร้อยยี่สิบ เป๋าตังก็ใช้ได้นะเพื่อน โอ้ยน่ากินมากเลยเพื่อน ขีดละห้าสิบบาท สี่ร้อยแปดสิบ กำแพงอโยธยานะเพื่อน เราเลยมาอีกโซนหนึ่งนะเพื่อน บุญรักษา มาบูชา สิบเก้าถึงยี่สิบแปดเหมือนกันไปไปดูกันเพื่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขนม โบราณ นี่ของที่จะบูชาเพื่อนเพื่อน จะมีสองบูธนะเพื่อนฝั่ง อีกบูธหนึ่งก็จะมีของขายเพื่อน ทิเบต อินเดีย ไส้กรอกอีสานคุ้นด่าง วันนี้ก็อีกแบบนะเพื่อน มาดูนี้ดีกว่าเพื่อน ของจิ๋วเพื่อนๆน่าดูเหมือนกันนะ ของเล็กๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆดูเลย <laughs> อันนี้แบงค์เล็กเพื่อนๆแบงค์ย่อย เพื่อนๆสนใจก็มาเที่ยวชมกันได้นะเพื่อน ซีคอนบางแค วันนี้ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆ อยู่ที่เซ็นทรัลบางแคนะเพื่อนๆใจบาง...ที่หลวงพระบาง เพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวมาดูบรรยากาศได้นะเพื่อน สิบเก้าถึงยี่สิบแปด อย่าลืมกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้แหละเพื่อนๆ